สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน อี พี ที่สอง กับ Master Winyu เรื่องการเขียนโน้ตเจ็ดตัวกันครับ ก่อนที่เราจะฝึกเขียนโน้ตเจ็ดตัว ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ สมุด หรือกระดาษ พร้อมกับดินสอ สำหรับไว้ฝึกเขียนโน้ตกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มฝึกเขียนโน้ตกันเลยครับโน้ตตัวที่หนึ่ง โด โอ โด โด เครื่องหมายอักษรย่อเท่ากับดอเด็ก ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ สระโอ ดอเด็ก เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับ ต่อไปให้นักเรียนเขียนอักษรย่อดอเด็กครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เรามาเขียนโน้ตตัวที่สองกันเลยครับ เล เอ ลอ เล เท่ากับ อักษรย่อรอเรือครับ ให้นักเรียนเขียนโน้ตตามคุณครูเลยครับ สระเอ รอเรือ เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับ เขียนอักษรย่อรอเรือครับ เสร็จแล้ว โน้ตตัวที่สาม มี มออีมี เท่ากับอักษรย่อมอม้าครับ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ มอม้า สระอี มี เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับ อักษรย่อครับ มอม้า ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ ต่อไปโน้ตตัวที่สี่ครับนักเรียน ฟา ฟออาฟา เท่ากับ ตัวอักษรย่อ ฟอฟันครับ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ ฟอฟัน สระอา ฟา เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับนักเรียน เขียนอักษรย่อ ฟอฟันครับ เสร็จแล้วมาดูโน้ตตัวที่ห้าครับ ซอน ซออลอซอน เท่ากับตัวอักษรย่อซอโซ่ครับ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ ซอโซ่ ออ่าง ลอลิง ซอน เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับนักเรียน เขียนตัวอักษรย่อซอโซ่ครับ มาดูโน้ตตัวที่หกกันครับ โน้ตตัวที่หก ลา ลออาลา เท่ากับ ตัวอักษรย่อลอลิงครับ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ ลอลิง สระอา ลา ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับครับ เขียนอักษรย่อลอลิงตามคุณครูครับ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนโน้ตตัวสุดท้ายครับ โน้ตตัวที่เจ็ด T ท E T อักษรย่อเท่ากับททหารครับ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูครับ ททหาร สระอี ที เขียนเครื่องหมายเท่ากับครับนักเรียน เขียนอักษรย่อทอทหารครับ เสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ตอนนี้นักเรียนก็ได้ฝึกเขียนโน้ตครบทั้งเจ็ดตัวแล้วครับ นักเรียนควรฝึกเขียนโน้ตบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ